เรื่องของสเปคก็ให้มาดี touch ก็ดีวิดีโออ่ะมาดู test เขาบอกว่ากล้องหน้าเขาอัดได้ สี่ เค เลยนะ โอ้โห ได้ สี่ เค เลยครับ เจ๋งจริงฮะ ผมบอกเลย สวัสดีครับ พบกับการพรีวิว Samsung Galaxy M สามสิบเอ็ด หรือ M สามสิบเอ็ด นะครับ อันนี้สั่งมาราคาประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ตอนแรกเนี่ยเขาเปิดขาย แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งตอนออกมาแรกๆก็คุ้มจะตายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ถูกลงอีกได้คอยได้อะไรอีกนะครับ แต่เปิดขายมาได้สักพักละเขาเปิดตัวเนี่ยเหมือนประมาณวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาแต่ขายไทยเนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่ว่าก็มีคอมเมนต์เยอะมากเลย ให้เรามาแบบรีวิวหน่อยพี่ ซึ่งเราไม่มีเครื่องครับผมพูดตรงๆ ผมต้องเก็บเงินนะครับ ซื้อแล้วก็เดี๋ยวเราจะปล่อยเครื่องรีวิวด้วยนะฮะ นี่เราต้องพูดตามตรงเลยมันติดโควิด เราก็ไม่ค่อยมีเงินนะครับ แต่ว่าถ้าอยากดูเราก็หามาให้ได้นะครับ โดยการสั่งมาเลยนะ ประมาณนี้ ผมสั่งใน Shopee นะ มันก็ได้คอยคืนอะไรเงี้ยนะครับ นี่เป็น M สามสิบเอ็ด มาเลยจ้ะ แกะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ มาน่ารักเลยเนาะ M สามสิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยคนในกลุ่มโอ้โหขายทิ้งน้อยมาก คือผมจะหาซื้อมือสองเชื่อไหมไม่มีขายคือคือมาปุ๊บก็คือไปเลยอะมาปุ๊บมันไม่เหลือมาถึงผมเลยสักเครื่องเลยนะครับแหมแล้วคือมือสองราคามันก็ตกน้อยมาก มือหนึ่งนี่แทบไม่ตกนี่เปิดขายมาลดไปแค่ประมาณพันเดียวเองนะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากตระกูล A นะ ที่คนชอบบ่นๆกันว่ามันเฮ้ยราคามันเปิดมาคือตระกูล A คุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันขายแบบมีศูนย์บริการแบบคือในช็อปเขาก็มีตระกูล A ขายไงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยคุณต้องสั่งคุณต้องสั่งออนไลน์นะมันก็อาจจะไม่สะดวกอะไรว่าไปนะครับ ประมาณนั้นแกะแกะแบบดีๆครับ อ่านี่ของใหม่เลย M สามสิบเอ็ด ตอนแรกจะสั่งสีน้ำเงิน สีแดงก็เห็นว่าสวยดีนะ แต่กลัวมันจะขายไม่ออกครับ มันมีขายทั้งหมดด้วยกันสามสีนะ สีแดงสวยดี สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำอันนี้สีดำแล้วก็แกะแกะกันสดๆนะครับแกะออกมา นี่ กล่องมันก็ตามสภาพครับลดคอร์สแต่ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ผมไม่ได้เอากล่องมาโชว์ใครนะครับ <laughs> ออกมาครับ นี่ตัวเครื่อง โอ้อุปกรณ์มีมาให้ครบเลยนะ มีหูฟังครับแบบ earbud นี่หนึ่งอัน สาย Type C หนึ่งอัน แล้วก็น่าจะเป็น สิบห้า วัตต์นะตัวนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ ห้า สอง สิบห้า วัตต์นะว่ากันไป มีฟิล์มไหมไม่น่ามีอ่ะดูจากกล่องเบาๆ ไม่น่ามีฮะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาต้องให้ไปซื้อเพิ่มแน่นอนนะมันลดคอร์สเหมือนพวกเสี่ยวมี่อ่ะไม่มีหูฟังไม่มีอะไรมาให้ครับ คุณต้องไม่เหนียว แต่ซัมซุงเขาก็มีมาให้ครบนะ ยกเว้นคุณต้องไปติดฟิล์มเอามั้งอันนี้ก็ของในกล่องนะ คุณต้องไปติดฟิล์มเอา แล้วก็คุณต้องน่าจะต้องซื้อเคสด้วย สีดำนะครับ สีดำ ตัวนี้เป็น Infinity U นะฮะ ซึ่งตัวใหม่ที่เป็นตระกูล A เนี่ยจะเป็น Infinity O ด้านซ้ายไปแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น Infinity Infinity <laughs> จะบอกว่า Intutu จะบ้าเหรอ ตัวเครื่องครับ Dimension เนี่ยต้องบอกเลยว่าแบต หกพัน แล้ว Dimension ขนาดนี้ไม่มีแบรนด์ไหนทำได้แล้วนะครับ เขาเป็นผู้นำนวัตกรรมทางด้านแฟชั่น ต้องยกให้เขา อันนี้ต้องขอชมอวยคืออวยนะครับ ผมชัดเจนอยู่แล้ว ผมอวยคือผมอวยนะฮะ ไม่มีพูดกึ่งกลางๆนะครับ ผมไม่กลัวดราม่าอยู่แล้วครับ เพราะว่าถ้าไหนที่มันไม่ดีหรือมันไม่ มัน มันตอบ มันไม่ตอบโจทย์คนส่วนมากอ่ะ มันก็จะต้องไม่ดีถูกปะแต่ไหนที่มันเอาลงมารวยได้มันก็เอาลงมารวยฮะ เพราะว่ามือถือแต่ละคนมันไม่ได้ซีเรียสเท่ากัน อันนี้เป็นสีดำดำหมับเลยนะครับ เป็นพลาสติกนะ ทั้งตัวแต่งานประกอบแน่นหนามากแล้วก็จอครับผมบอกเลยว่าจอเนี่ยแบรนด์หลายๆแบรนด์เนี่ยมันเน้นนวัตกรรมอะไรมาให้เยอะนะแต่จริงๆมันมันต้องดูก่อนว่าเนี่ยจอเนี่ยแข็งเป๊กเลยนะครับคือจับไปมันไม่เหมือนจอที่เป็นพลาสติกแล้วกดแบบยุบยับยุบยับคือจริงๆมันอาจจะยุบยับยุบยับแหละแต่หมายถึง feeling ที่เรากดไปเนี่ยเนี่ยมันมันเหมือนเราจับชั้นกระจกจริงๆไม่ต้องมาโม้หรอกว่า Gorilla Glass ไหนครับผมไม่ได้สนใจ Gorilla Glass ไหนบางทีโม้มา Glass ห้าจับดูเหมือนจอพลาสติกกากๆอันนี้ก็ไม่ดีนะครับอันนี้เป็น Infinity U นะครับซึ่งมันจะบางมากเลยนะครับขอบเครื่องเดี๋ยวดูก่อนกล้องนี้ไม่นูนมากมีประมาณนี้แล้วก็มีกล้องสี่ตัวนะครับเป็นหกสิบสี่ล้านพิกเซลด้วยตัวนี้ยัดสเปคมาเยอะจริงๆนะครับซัมซุงยัดสเปคมาเยอะมากเพราะว่าเขาขายออนไลน์อย่างที่บอกไปว่าถ้ามือถือเขาทำขายออนไลน์เนี่ยมัน dump ราคาลงได้นะครับมันไม่ต้องมีการตลาดมันไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องมีพนักงานใดๆทั้งสิ้นแต่ผมเช็ดบ่อยเหลือเกินนะครับเนี่ย ดำอย่างนี้เลยนะสวยดีนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับมันจะไม่เหมือนตระกูล A ตระกูล A มันจะมี สอง ซี เอ ขึ้นไปตัวนี้มี ซี เอ เดียวคือถ้าใครที่มีเสารับสัญญาณที่บ้านไม่เยอะเท่าไหร่มันจะจับได้ไม่ดีเท่า สอง ซี เอ หมายถึงว่าเรื่องความเร็วด้วยเรื่องสัญญาณด้วยนะครับแต่ถ้าใครอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะแต่บางคนเนี่ยอยู่ตามบ้านนอกเหมือนผมเนี่ยมันก็ยังใช้ได้นะคือคือบางทีมันมันมีเสามีอะไรที่มันจับได้มันก็โอเคนะครับบางทีเราอยู่บ้านเนาะมันใช้ Wi-Fi ก็ไม่ต้องซีเรียสเอาจะเปิดจอตั้งนานแล้วมัวทำอะไรอยู่ อ๋อข้างบนนี้ครับอันนี้เป็นรูไมค์ตัวหนึ่งด้านหลังเป็นกล้องแล้วก็สแกนนิ้วมืออยู่ด้านหลังครับด้านขวาเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแน่นนะครับแน่นหนาดีด้านล่างเนี่ยโอ้มันดำหมดเลยนะครับมันถ่ายยากด้านล่างเนี่ยอันนี้รูลำโพงนะรูไมค์ Type C หูฟังอยู่ตรงนี้เวลาเล่นเกมก็อาจจะติดหน่อยอ่าต้องติดนะครับอาจจะต้องสลับด้านมาด้านนี้แต่ก็น่าจะรำคาญแหละมันติดเวลาเราเล่นหูฟังไปด้วย Dimension นี่ทำมาดีนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัมเองแบต หกพัน เนี่ยไม่มีใครทำได้แล้วคือเขาเก่งจริงครับ แปดจุดเก้า มิลเองบางตัวเนี่ยแบต สี่พันห้าร้อย อ่าแบรนด์ C เงี้ยไปสัก เก้า มิลก็มีนะครับคือคือ Dimension ต้องยอมเขาจริงๆแต่ว่าอย่างที่บอกมันเป็นมือถือกึ่งกึ่งแฟชั่นกึ่งกึ่งสเปคด้วยนะครับรุ่นนี้ไปดูกันเอาว่าจัดการความร้อนดีไหมซึ่งปกติแล้ว Samsung จะจัดการความร้อนได้ไม่ดีเท่าไหร่ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นเพราะว่าตัวเครื่องเขาบางอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงแต่ว่ารุ่นนี้นะครับจากในกลุ่มเขาใช้มาผมผมดูไม่ค่อยมีใครขายทิ้งเลยครับกล้องก็ดีแบตก็โคตรอึดนะครับ ซี พี ยู ก็เล่นเกมดีแถมได้แบรนด์ Samsung ได้ One ยู ไอ ที่มันแบบมัน support คนส่วนใหญ่อะที่ต้องการใช้และมีศูนย์บริการทั่วประเทศอะมันตอบโจทย์มากเลยกับรุ่นนี้นะครับและที่สำคัญตัวนี้นะครับเป็นจอ Super AMOLED ด้วยนะครับใน rate ราคาเท่านี้ให้ Super AMOLED ที่ดีแบบนี้นะครับไม่มีแล้วมันมีตัวหนึ่งที่ผมอวยไปครั้งที่แล้วคือมีอ่าเสี่ยวมี่เก้า Lite มั้งจำไม่ได้มัน Redmi Mi Note แล้วมันเยอะแยะไปหมดครับจำไม่ได้ Wi-Fi สองจุดห้า จี ให้มาโอเค feeling การ touch ก็ดีนะครับเสียงแบบแตะนี่ก็ดีแต่มันไม่มีสั่นเมื่อกี้นะรู้สึกว่ามันไม่ได้ตั้งหรือมันไม่มีเดี๋ยวก็ว่ากันมาอีกทีนะครับตัวนี้มันพร้อมหน้าจอ หกจุดสี่ ครับด้านล่างหนานิดนึงเป็น Super AMOLED อย่างที่บอกสัดส่วนเนี่ยเป็น สิบเเก้าจุดห้า ต่อ เก้า นะ มันจะไม่เหมือนตัวรุ่นใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ อย่าง เอ สอง หนึ่ง เอส อะไรพวกนี้มันจะเป็น ยี่สิบ ต่อ เก้า Galaxy S ยี่สิบ Series มันจะยี่สิบ ต่อ เก้า หมดแล้ว แต่ตัวนี้ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่ามันยังใกล้เคียงกันอยู่ ฉะนั้นมันก็จะเป็นจอที่มันกว้าง กว้างกว่านะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูจอ ยี่สิบ ต่อ เก้า อ่ะ นี่จอ ยี่สิบ ต่อ เก้า มันจะยาวๆ แบบจังสี่นะ เนี่ยมันจะยาวๆเนี่ย ยี่สิบ ต่อ เก้า ด้านขวานะ อันนี้ สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า ด้านนี้ก็ว่ากันไป มาพูดถึงสเปคนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นชิปเซ็ต Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง นะ สิบ นาโนเมตร จี พี ยู Mali จี เจ็ดสิบสอง เอ็ม พี สาม มาขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลานะครับ ไม่ค่อยมีอารมณ์เล่นตรงนี้ เป็น Gorilla Glass สาม ที่เขาเคลมไว้นะ แต่ผมรู้สึกว่านะในการจับการอันนี้นะ ผมรู้สึกว่ามันดูเป็นกระจกมากกว่าเป็นพลาสติก หรือเป็นอะคริลิก คือผมไม่รู้นะ อันนี้คือผมพูดในในความ feeling ความรู้สึกนะ แต่วัสดุอะไรก็ช่างมันเถอะ แต่หมายถึงว่าบางทีมันเคลมกันไว้ว่าโอ้มันกระจกจอมันดีอย่างนั้นอย่างนี้พอมันใช้จริงๆอ่ะมันจับแล้วมันดูเหมือนว่าเรา touch พลาสติก จุดเนี้ยคือจุดที่ถ้าเกิดคนเล่นมือถือเยอะๆเนี่ยมันจะมันจะรู้เลยฮะว่าแค่ touch แค่นี้ก็รู้เลยว่ามันมันไม่น่ามันไม่น่าจับ feeling การพิมพ์แม่งดีจริงๆฮะจริงๆซื้อราคานี้นะได้คอยคืนไม่ต้องติดฟิล์มก็ได้นะใช้มันอย่างนี้เลยจอมันสว่างเหลือเกินจอมันใสอ่ะจอมันเลยมันจะมีความใสของมันแล้วก็ตัวนี้มาพร้อม Android สิบ ด้วยนะครับ RAM หก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จัดมาเต็มเลยนะสำหรับตัวนี้ใครจะถ่ายรูปเยอะๆเพิ่ม micro SD card ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราแกะให้ดูช่อง micro SD card ตัวนี้จริงๆคุณซื้อฮะผมไม่ต้องรีวิวคุณก็น่าจะคือมันเป็นรุ่นที่ขายออกน้อยมากนะใครที่ซื้อไปแล้วอ่ะเนี่ยเป็น triple slot เลยนะครับไม่ต้องมาแย่งชิงบัลลังก์อะไรทั้งสิ้นนะครับสอง nano SIM แล้วก็ใส่อีกหนึ่ง หนึ่งสล็อตเป็น micro SD card ได้เนาะเสียบเข้าไปเหมือนเดิมอ่ะนี่มีสแกนใบหน้าด้วยนะสแกนนิ้วมือด้านหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวลองสแกนใบหน้าแต่สแกนใบหน้าซัมซุงตอนนี้มันยังไม่ได้อัปเดตนะถ้าใส่หน้ากากปุ๊บมันสแกนไม่ติดนะครับมันต้องมาทำใหม่คุณใส่แว่นใช่ผมใส่แว่นใช่กล้องหน้าโอเคไหมเนี่ยดูจากกล้องเนี่ยแล้วก็ตัวนี้เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ด้วยก็อ่านเขียนเร็วพอสมควรนะครับกล้องหลังไล่สเปคสี่ตัวเลยตัวใหญ่ๆนี่หกสิบสี่ล้านพิกเซลตัวนี้เซ็นเซอร์ใหญ่ด้วยนะครับในราคาเท่านี้ให้เซ็นเซอร์มาใหญ่ซึ่งผมไม่เคยคิดเลยว่า Samsung จะยัดสเปคมาขนาดนี้ถ้าเขาลุยตลาดออนไลน์แล้วแข่งกับแบรนด์อื่นนี่ผมว่าผมแบรนด์อื่นก็เขาขายดีอยู่แล้วอ่ะยิ่งมายัดสเปคยิ่งมาใส่กล้องดีๆซึ่ง Samsung เขาเน้นกล้องอยู่นะนะพวก ultra wide เงี้ยนะหกสิบสี่ล้านพิกเซล หนึ่งจุดแปด นะครับเซ็นเซอร์ไซส์อยู่ที่หนึ่งส่วน หนึ่งจุดเจ็ดสอง นิ้วเลยนะใหญ่นะครับหกสิบสี่ล้านนะตัวใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็ ultra wide นะครับ ultra wide เป็นแปดล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศานะที่เขาบอกแล้วก็ห้าล้านพิกเซลนะครับ macro กับ depth ด้านบนเนี่ยเห็นปะมีเลนส์ depth มาให้แล้ว depth ให้มาห้าล้านพิกเซลบางตัวเนี่ยราคา หมื่นสองพัน ยังให้ depth มาแค่สองล้านพิกเซลนะไอ้ตัวนี้มีมีมีผลนะครับเวลามันประมวลผลซอฟต์แวร์เนี่ยถ้าซอฟต์แวร์เทพแต่ว่าฮาร์ดแวร์ไม่ให้มันก็จะไม่เทพเท่าไหร่ซึ่ง Samsung จะทำการหน้าชัดหลังเบลอมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับหลังๆเนี่ยผมเคยคุยกับพี่เนยนะหนูเนยแกเขียนซอฟต์แวร์ในการจับการวัดระยะวัตถุในการทำหน้าชัดหลังเบลอของ Samsung เนี่ยแกบอกว่าแกให้ excellent เลยดีมากๆนะครับดีมากๆประมาณนี้แล้วก็มีห้าล้านพิกเซล Macro ปกติเนี่ย rate ราคานี้เขาให้ สอง ล้านพิกเซลนะ ตัวนี้คือคือกล้องให้มาดีมากนะครับ สเปคกล้องเนี่ยบางบางทีบางคนลืมว่าสเปคกล้องมันดีนะ ไปนับแต่ ซี พี ยู อย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ปะโอ้จอสวยเลย Galaxy Gift มีมาให้นะฮะ ก็มี reward อะไรของเขาเยอะแยะ ผู้ช่วย smart อะไรก็ว่าไปนะครับ แบรนด์อันนี้อยู่แล้วอะให้ราคามาแค่นี้เองนะ อย่างคุ้มเลยแหละ กล้องหน้าอ่ะมาดูกล้องหน้าครับ กล้องหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ ด้วยนะ บางตัวเนี่ยอย่าง เอส สิบ Lite เนี่ยเป็น เอฟ สองจุดสอง นะครับ แต่ก็ต้องมาดูกันว่าคุณภาพมันจะดีแค่ไหน สามารถใช้ เอ ดี อาร์ ได้ด้วยนะ และที่สำคัญเขาบอกว่ากล้องหน้ามันอัด สี่ เค ได้ เอาจริงๆนะ โหดมาก ผมไม่คิดว่ามันจะอัด สี่ เค ได้ด้วย ปกติเนี่ยบางตัวเนี่ยขายเกือบ สองหมื่น อัดได้แค่ Full เอช ดี อยู่เลยนะ บางคนไม่ได้ไปนับถ่าย โฟร์ เค เนี่ย บางคนไปนับแค่เรื่อง ซี พี ยู อย่างเดียวนะครับ คือเรื่องนี้มันต้องมันต้องคิดกันด้วยนะ เหมือน เอ ห้าสิบเอ็ด อ่ะผมรีวิวไปว่ามันดีมากเลยนะ เพราะว่ามันมันมีกล้องหน้ากล้องอันนี้ โฟร์ เค มันถ่าย โฟร์ เค ได้ทุกเลนส์อ่ะ โดยขณะเดียวกันบางแบรนด์เนี่ยยัดสเปคมาเยอะก็จริงแต่กล้องหน้าก็ถ่ายได้ Full เอช ดี กล้องหลังก็ โฟร์ เค โอเค แต่พอไปถ่าย หกสิบ เวียนหัว แล้ว ultra wide ก็ถ่ายได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ อย่างเงี้ย คือมันไม่มีความเสถียรภาพ มันไม่มีความมาตรฐาน เดี๋ยวนี้แบรนด์ที่เขาจะขึ้นเขาจะต้องช่างสร้างชื่อนะครับเขาไม่ได้มาต้องมายัดสเปคอะไรมากมายแล้ว เอาดูอย่าง Oppo ง่ายๆนะครับ ผมมาบ่นให้ฟัง Oppo เนี่ยเห็นปะสเปคเขาเริ่มจะเข้าที่เขาจะไม่ยัดสเปคมาเยอะเหมือนเมื่อก่อนตอนที่แบบสร้างใหม่ๆมาพอมันเข้าที่เขาจะทำ ยู ไอ ให้มันเข้ากับทุกคนได้ แล้วก็สร้างกล้องให้มันมีเสถียรภาพที่ดี ถ่ายวิดีโอก็ต้องดีอัดเสียงต้องไม่แตก แล้วก็เลนส์ทุกเลนส์สามารถใช้งานได้ดีเหมือน iPhone อ่ะไม่ต้องเคลมเยอะนะครับ พอใช้จริงเออมัน touch มันดีหนึ่ง สองไม่ว่าจะเป็นระดับไหนไม่ว่าจะเป็น mass แค่ไหนก็ใช้เออมันถ่ายได้ทุกทุกเลนส์ดีอย่างเงี้ยนี่คือจอ AMOLED สวยมากเลย จอสว่างจังเลยอ่ะเออผมปรับจอสว่างนะ ผมเทียบกับ เอส สิบ Lite นะ ที่เป็น Super AMOLED Plus นะครับ ไอเนี่ยจอดีมากเลย แยกกับ Dynamic ไม่ออกนะครับ แต่อันนี้ Super AMOLED โอ้โห สว่างมากเลยนะครับจอ แต่ก็จะมีตัวรำคาญหน่อยก็คือติ่งที่มันเป็น Infinity อยู่การทัชก็เป็นรองไม่มากนะครับ เป็นรองไอ้นี่ไม่มาก นิดเดียว ทัชดีมากในราคานี้ ไม่รู้จะอวยอะไรแล้วอ่ะมันราคามันมันทำมาดีจริง คือชื่อชั้นมันก็ดีด้วย แล้วก็เรื่องของสเปคก็ให้มาดี ทัชก็ดีวิดีโออ่ะมาดู test เขาบอกว่ากล้องหน้าเขาอัดได้ สี่ เค เลยนะ ดูสิโอ้กล้องหน้า โอ้โห ได้ สี่ เค เลยครับ เจ๋งจริงฮะ ผมบอกเลยกล้องหน้าดีด้วยนะเนี่ย ถึงว่าทำไมไม่ค่อยมีคนขายทิ้งนะครับ ผมบอกเลยว่ามันมันค่อนข้างแบบดีอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้คุณดู ดูดิ เนี่ย คือมันมันใช้ได้นะครับ เราดูวิดีโอฮะ กล้องหน้า สี่ เค เฮ้ย นี่คือกล้องหน้าวิดีโอ สี่ เค นะครับ ดูครับ ลำโพงวิดีโอ สี่ เค นะครับ ใช้ได้ลำโพงนะครับ ไม่ได้ดีอะไรมากมาย เสียงลำโพงก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้ อันนี้คือการพรีวิวให้ดูนะครับ ทัชดีจอสวยมากนะครับ คือใช้โดยรวมผมว่าน่าจะโอเคกับหลายๆคนน่ะ แล้วดูเดี๋ยวดูนะครับว่า Ultra Wide เนี่ยมันจะถ่ายได้ขนาดไหน กล้องหลังเนี่ยก็ถ่ายได้ สี่ เค เช่นเดียวกัน ความเสถียรวิดีโอเปิดไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูกล้องหลัง กล้องหลังวิดีโอ สี่ เค เนี่ยถ่ายได้แค่เลนส์หลักนะ เห็นไหมมันจะได้แค่เลนส์หลัก m สามสิบเอ็ด ดึงโฟกัสก็ค่อนข้างจะกระตุกกระตุกอะเวลาดึงโฟกัสมันจะไม่ smooth เท่าไหร่เนาะอันนี้ก็ตามเนื้อผ้านะตามที่เห็นครับแต่ไม่ไม่ไม่คนไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะเรื่องโฟกัสดึงกระตุกถ้าเป็น Full เอช ดี เนี่ยจะอัดเป็น Ultra Wide ได้ด้วย แต่ rate ราคานี้นะครับ Ultra Wide ก็เป็น Full เอช ดี กันหมดนะถ้าตัวนี้เป็น โฟร์ เค นี่จะโคตรโหดเลยแค่นี้ก็โหดแล้วอะสีสันนี่ค่อนข้างดีมากเลยดูดูสีดูสี Ultra Wide นะนี่คือเลนส์ Ultra Wide นะ นี่ฮะสีสันนี่เจ๋งมากเลยมีโหมดอะไรอีกโอ้ Super Steady ยังมีมาให้อีกเหรอ Super Steady นะครับมีมาให้มี เอ อาร์ Doodle มาให้ด้วยเนี่ยเรื่องของฟีเจอร์เนี่ยเขาก็นำนะครับ อย่างเงี้ย ใช้ได้อีกอะ ดูโหมดอื่นๆมีกลางคืนมาให้ด้วยเหรอกลางคืนถ่ายได้ไหมอ๋อโหมดกลางคืนไม่สามารถถ่ายเลนส์ Ultra Wide ได้นะฮะโหมดกลางคืนไม่ถ่ายถ่าย Ultra Wide ไม่ได้นะครับมี Live Focus มาให้นะครับแล้วก็มี macro นี่ไงโหมด macro ถ่ายอะไรดีอะถ่ายนาฬิกาครับใกล้ๆ macro ของ Samsung เนี่ยค่อนข้างทำสีได้ค่อนข้างดีอิ่มเห็นไหมแล้วก็มาดูเมนูกล้องครับเมนูกล้องเนี่ยจะมีตัว Super Slow Motion มาให้ด้วยนะแล้วก็ Slow Motion แบบน่าจะเป็นแบบ สองร้อยสี่สิบ พี มั้งเนี่ยเฮ้ยถ่าย slow กล้องหน้าได้เลยถ่าย slow กล้องหน้าได้ด้วยเดี๋ยวดูความละเอียดครับเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับกล้องหน้าเฮ้ยเจ๋งอยู่นะเนี่ยกล้องหลังดิน่าจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี อืม เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ฮะ ซี พี ยู มันไม่น่าไหวนะแล้วก็ดู Super Slow Motion ดิ ปึ๊บ อืม แบบ เก้าร้อยหกสิบ เอฟ พี เอส ก็อัปเดตมาให้มีอะไรอีกนี่มี เอ อาร์ Emoji มาให้ด้วยก็คือทำตัวการ์ตูนเอาไว้ไปคอมเมนต์น่ะเนี่ยก็มีมาให้นะครับอืมถ่ายรูปเราแล้วเดี๋ยวมันประมวลผลให้ ผู้ชายอันนี้คืออะไรเนี่ยเด็กอ๋อเด็กเนี่ยก็เป็นลูกเล่นนะเขาก็มีมาให้เนาะมันเป็นมือถือแฟชั่นอ่ะเป็นมือถือแบบแมสก็มีมาให้เล่นอ่ะมีชื่อแม่งโคตรเหมือนเลย <laughs> ดูมีหน้ามีตาครับ เลือกผมเดี๋ยวนี้มันอัปเดตไปไกลมากนะมีหน้าเยอะมีหนวดเขา ดูดิเอาไว้แต่งนะครับเอาไว้ไปคอมเมนต์อะอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> อย่างกันในจันหนวดเขี้ยวเพิ่มไปที่หน้าจอก็ได้นะครับ Bixby ก็ได้ Bixby Vision ก็คือแบบเวลาเขาให้ไปหางานหาอะไรมาเนี่ยเราก็เอาไปจ่อได้เลยมันก็จะขึ้นสินค้าอะไรพวกนี้มามีโหมดอาหารโหมดโปงไม่น่ามีอะไรเหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยวิดีโอ live focus อะไรไม่มีนะครับเดี๋ยวมาดูโหมด live focus ดิว่ามันจะทำอะไรได้บ้างพร้อมครับยิงเพี้ยเข้าให้ ดูครับ live focus โอ้โหมีเปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้ด้วยเหรอเอ้ย เดี๋ยวนี้อัปเดตเหมือนตัว Galaxy A เลยนะครับมีเปลี่ยนเอฟเฟกต์ตรงนี้ให้ด้วยอ่ะ เนี่ยเฮ้ยเจ๋งว่ะเมื่อก่อนมันไม่มีนะตระกูล M ตระกูลราคาแบบทำตลาดออนไลน์ไม่มีนะก็มีมาให้นะเออฟีเจอร์อะไรก็เยอะดีนะครับแล้วก็มี เอ อาร์ Doodle วาดได้ด้วยมี Super Steady มาให้อีกยังโหดเลยเวลาไปถ่ายแบบ action นะวิ่งอะไรแบบเร็วๆปั่นจักรยานอะไรประมาณนี้นะครับจากที่เล่นมาใน touch ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ touch แล้วก็จอสวยมาก test ลำโพงหน่อยสิสักนิดนึงอ่าเพลงนี้แล้วกัน เปิดเปิดดังสุดไม่ไม่ดีนะครับ มันเป็น noise ออกมา ลำโพงดังดีนะ
Picture perfect, you don't need no filter.
อืมได้เลย หกเจ็ดคะแนนได้เลยนะครับ เจ๋งเลย แต่ว่าอย่างหนึ่งคือมันไม่มี Secure Folder นะครับ เห็นไหม มันไม่มี ฉะนั้นในการเช็คคือคุณสามารถเข้าไปโหลดได้ ซึ่งถ้ามันมีมันจะขึ้นมา ตัวนี้มันไม่มีมาให้นะครับ คือมันเป็นชื่อรุ่นที่ไม่ไม่สามารถที่จะโหลด Secure Folder มาได้ของ Samsung นะ Secure Folder มันมีแต่แอปอย่างอื่น เท่านั้นยังไม่พอคุณเข้าไปโหลด Galaxy ตรงนี้ก็ได้ คือถ้ามันมีมันจะขึ้นมาเลย แต่ตัวนี้เท่าที่ผมหาแล้วมันไม่มีนะครับอ่ะ Security Folder เห็นไหมโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยก็ได้ ถ้ามันมีมันจะขึ้นมาอ่ะโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยเนี่ยมันไม่มีไงจะได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องที่มันมีฟีเจอร์นี้ขึ้นมาเนี่ยถ้ามันมีเห็นไหมมันจะขึ้นมาอันนี้เห็นไหมมันจะขึ้นมาให้โหลด ฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันก็โดนกักไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่แบบราคาถูกถูกถ้าเทียบกับตัว Samsung ด้วยกันนะเห็นไหมมันไม่มี ปิดท้ายเดี๋ยวมาดู Galaxy Gift ว่าพ้นโควิดไปเขามีอะไรมาให้เนาะนี่คือ Galaxy Gift นะครับ มีลดสูงสุดอะไรเนี่ย อ๋อ เนี่ยมีลด Galaxy บาท เวลาจะซื้อของเนี่ยมันก็จะมีลดให้นะครับ พิเศษซื้อเคส Note สิบ ลดให้ชาร์จเร็ว ส่วนลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะมีพวกนี้เครื่องดื่มมีอะไรบ้าง ก็เริ่มมีเข้ามานะ มี Auntie Anne's นะครับ Black Canyon Mister Donut อ่ะ เริ่มมีเข้ามาช้อปปิ้งก็ประมาณนี้นะ มันไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่นี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ Galaxy M สามสิบเอ็ด เป็นมือถือที่ค่อนข้างคุ้มมากนะ จาก แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ ตอนนี้เหลือ เจ็ดพันสองร้อย ใส่ coin อีกได้อีก เจ็ดร้อย โอ้ ไม่รู้จะคุ้มยังไง เท่ากับได้มา หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ เจ๋งมากอะเอาแค่จอเป็น Super AMOLED นี่ก็กินแล้วนะครับ แบรนด์อีกชื่อชั้นแบรนด์กล้องอีกมีทุกเลนส์เลยนะครับ macro ก็มีแล้ว macro ห้า ล้านด้วยนะ ultra wide แปด ล้าน เลนส์หลัก หกสิบสี่ นะครับ แรมแปด storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปดให้มาเลย แล้วก็การอัปเดตเนี่ยผมคิดว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ อัปเดต Security Patch หรืออะไรก็ตามเขาทำมาได้ดี แบต หกพัน โคตรเยอะ สเปคขนาดนี้แบตโคตรเยอะ แบตอึด อ่ะ ไปละครับ สวัสดีครับ